Hello สวัสดีครับ กลับเจอกับเสือโลแล้วครับ ผมอามินครับ <coughs> กลับเจอแล้วนะ ไปดูอุทยานแห่งชาติเพตราดีกว่า หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะครับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานะครับ เดินขึ้นไปดูสักนิดนะครับ ที่อุทยานนะครับก็นั่งอยู่นะครับก็ก็เข้าไปหน่อยนะครับต้อนรับ เที่ยวก็กลับกันแล้วนะครับ ก็ไม่มีใครที่ปกติเขาจะมาวิ่งที่นี่นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีใครนะครับที่นี่เป็นเหมือนสวรรค์ของนักวิ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็ช่วงค่ำแล้วนะครับ ยอเถื่อนนะครับโมก ต้นโมกยอเถื่อนนะครับ เดินกันไปต่อนะครับ สตูลแบดเวิร์นนะครับเบสเวิร์น ตาแบกหน้านะครับมาตินแบกหน้า แบกหน้านะครับ ก็ผมก็จะพามาเที่ยวชมประมาณนี้นะครับ เห็นคร่าวๆนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินนะครับ นะครับตก แล้วนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ จะมาพักผ่อนอะไรนะครับ มันแถบ ภาพถ่ายนะครับแถบยุโรปนะครับ นะครับ ก็เดินกันไปต่อนะครับ